ว่าพระชุดนี้ สมเด็จพระนเรศวรสร้างแล้วก็มี
อืม
พุทธคุณจริง
ไม่พูดยังไม่ได้พูดเลยเนี่ยกลัว
ยังไม่พูดแล้วขนลุกยัง
<laughs> เอาอย่างงี้คือไม่ได้อยู่ๆแล้วขนลุก
เออ
คือมันต้องมีอะไรที่มัน เขาเรียกมาสะกิดหรือมาโดนถึง
อ่าฮะ
ต้องรู้ว่า
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์ยังมีเทวดาแล้ว
อืมอืม
พูดไปน้ำตาจะไหล
เออฮะ
คือ ของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระ เจตนาก่อน
อืม
พระองค์ท่านไม่ได้สร้างมาเพื่อจำหน่าย
ไม่เลย
เพราะฉะนั้นสมัยนู้นเนี่ยไม่มีการจำหน่ายพระ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะฉะนั้นการสร้างเนี่ยคือสร้างมาเพื่ออะไรหนึ่งต่อยอดพุทธศาสนาก็เรียกว่า
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้พุทธศาสนายืนยาวให้ครบ
นะ เนี่ยต่อไปครับ
อันที่สองก็คือ เอา
อุทิศบุญ
ดวงวิญญาณของทหารที่ไปรบ
อืม
เพื่อแผ่นดินไทยเนี่ยมารับบุญกุศลตรงนี้ก็เหมือนเป็นตัวแทนแต่ละทหารนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
พอทำไมท่านถึง ไม่ได้ทำแล้วจำหน่ายท่านถึงทำเสร็จแล้วท่านฝังกุฝังกุฝังกุแต่ละที่สังเกตไหมว่า
ครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลก็ถูกฝังไว้อันนี้ก็ถูกฝังวัดบ่อทองคำวัดบ้านกลางวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านสร้างฝังกุหมดท่านไม่ได้บอกว่าท่านเอาทำออกมาปุ๊บแจกข้าราชบริพารไม่ใช่ทำเพื่อ
อ่าครับ ครับ บ้านกลาง ใช่ ครับ
เขาเรียกว่าเอาดวงวิญญาณเนี้ยไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดี
อ่า ภพภูมิใหม่ที่ดีแล้วก็
อืม
เจตนา
นะฮะ
ถ้าเรามามองว่าเจตนาของท่านเนี่ย ก็คือ สร้างเพื่อ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถ้าต่อไปเนี่ยก็คือกุนี้แตกไป
ใช่ ใช่ ฮะ
ก็มามอบให้กับทหารกล้าของท่านต่อ
ใช่
นะเพราะว่าเราจงเข้าใจนะว่าดวงวิญญาณนะดวงวิญญาณว่า
อืม ฮะ
ดวงจิตอ่ะก็ทุกคนก็จะเป็นจิตเดิมกัน
ฮะ
จิตเดิมใช่ไหม
ใช่
จิตในสมัยนั้นจิตสมัยนี้ก็เป็นจิตเดิมก็มีการพัฒนากันไปใช่ไหมที่บอกว่าทุกคนก็จะปรับภพภูมิกันไปเรื่อยๆต่างๆประมาณนี้นะครับ
อือฮึ อ่า อืม
ดังนั้นเนี่ยผมบอกว่า พระเครื่องที่สร้างบรรจุกุเนี่ยผมบอกว่ามีพุทธคุณ
สูงสูงจริง
สูงสูงจริงครับสูงจริงครับสูงจริง
แล้วก็คือท่านน่ะคงเขาเรียกว่าคงรู้แล้วว่าข้างหน้าหรือในต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านถึงสร้างพระไว้
อืม อืม
บรรจุกุไว้เพราะถึงเวลาปุ๊บพระที่อยู่ในกุทำไมถึงต้องแตกกุออกมาหรือว่า
อืม
ออกมาให้คนและคนเหล่านั้นน่ะเท่าที่รู้นะก็คือดวงวิญญาณของทหารสมัยนู้นสมัยก่อนไปเรื่อยๆจนถึง
สมัย มาเรื่อยๆกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ยอย่างขุนปลัดเนี่ย
อ่า
เดิมอาจจะอยู่ในยุคของ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อืม ครับครับ
ซึ่งอาจจะเป็นทหารกล้าเขาเรียกทหารกล้าที่อยู่ในแนวรบตรงนั้น
ในแนวรบก็ได้
หรืออาจจะเป็นคนที่คอย ทำพระสมัยนั้น
ใช่
พอทำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทำไมพระถึงกลับมาอยู่ที่ขุนปลัด
ครับ
มันไม่ใช่ว่าอยากจะมาอยู่ที่ขุนปลัดแล้วก็ยกมาเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าบุพกรรม
ต้องมีเขาเรียกว่ามี ใช่บุพกรรม
บุพกรรม
ใช่บุพกรรมบุญสัมพันธ์
บุญสัมพันธ์บุพกรรมและบุญสัมพันธ์มา
พระถึงกลับมาอยู่ที่ขุนปลัด
ครับ
แล้วพอพระมาอยู่ที่ขุนปลัดขุนปลัดก็ไม่ได้เคยเอ่ยว่าเฮ้ยฉันมีนะพระกุทองคำมีแต่ สอนแต่เรื่องพระ
พระชนิดอื่นทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมสอนพระเครื่องมา10 ปีนะ
ฮะ
ผมไม่ได้เอ่ยถึงพระชุดนี้เลย
ไม่มีใครรู้เลยต
ไม่มีใครรู้นะครับว่าผมสะสมไว้
อนแรกที่บอกว่าเอาพระ นางพญากุบ่อทองคำเนี่ยไปแจกทหารชายแดน
ครับ
เราก็มี แปลพระมาจากไหน
ไปเอามาจากไหน
คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่แพงผ่าน
ไม่แพร่งพรายเลยผมไม่ได้พูดถึงเลยนะแต่
เนี่ยเรื่องสำคัญ
อย่างพระนเรศวรเนี่ย
ฮะ
คืออยู่ในใจเรามาตลอดเราเคารพเราศรัทธาเรารักท่านต่างๆว่าได้ผมไม่อยากจะพูดนะอาจารย์
อืม อืม
ผมยังสัก ว่าพระองค์ท่านไว้ในตัวผมเลย
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าความผูกพัน